ฝากนมัสการพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะโยมมีคำถามค่ะเช่นว่าพวกที่ฟังธรรมไม่รู้เรื่องเป็นคนแบบไหนเจ้าค่ะอ๋อฟังธรรมไม่รู้เรื่องอาไปดูเป็นคนแบบชนิดแบบไหนเจ้าค่ะเหตุในการฟังธรรมไม่รู้เรื่องห้าประการซึ่งมีหลายในยะอ่า เป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบนี้อ่หนึ่งคืออะไรสนใจแต่คำพูดอืมเขาจะพูดตกพูดลนนะเคยไปเทศให้อาจารย์ภาษาไทยฟังมท่านพูดใหม่ชัดอันนี้ไม่ถูกคำนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะฮะเขาจะคอยสนใจแต่คำพูดสนใจแต่ผู้พูดอืม พูดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วิเคราะห์วิจารณ์ใหญ่เลยนะไอ้น,นี่ฟังไม่รู้เรื่องอีกนะอันที่สามสนใจแต่ตัวเองนะนะไม่สนใจว่าที่พูดนะพูดอะไรเพราะไปสนใจแต่ตัวเองอันต่อมามีจิตฟุ้งซ่านไม่มีจิตตั้งมั่นฟังธรรมเหมือนนักเรียนเรียนในห้องอะ่นะเวลาครูสอนกระจายไปอยู่ที่ห้างที่โรงหนังที่ตลาดที่ไหนตอนไหน เรียนไม่รู้เรื่องหรอกข้อสุดท้ายทําในใจไม่แยบคายนะอ่าไปดูในยะอื่นสนใจแต่คําพูดสนใจแต่ผู้พูดสนใจแต่ตัวเองเป็นคนโง่เง่าเงอะง,งะ,งะอืมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหรือเปล่านะอืมอันสุดท้ายมัวแต่สําคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้ฉันรู้หมดแล้วอะที่พูดมาเนี่ยแต่จริงๆไม่รู้หรอกนะ กเลยไม่รู้เรื่องอาไปดูนัยยะอื่นพิกุทั้งหลายบุคคลประกอบอยู่ด้วยเหตุห้าอย่างแม้ฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจจะก้าวลงสู่นิยามคือความถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลายเหตุห้าอย่างอะไรเล่าห้าอย่างคือเป็นคนลบหลู่ฟังธรรมอืมมาฟังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาด้วยศรัทธาต่มามเตรียมเงื้อเะไรพาดมันจะผิดเมื่อไหร่นะใช่ไหมอ่า จิตมากไปด้วยความลบหลู่แข่งดีฟังธรรมอืมฟังไปก็นี่ไม่ใช่ไอโนโนน้นนท์นะเป็นอย่างนี้เรามีความรู้มากกว่าอ่านะ,อะคอยจ้องจับความผิดพลาดในผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข่งกระด้างอืมบางคนดู YouTube เอาไว้จับผิดน่ใช่ไหมไอ้ผิดตรงนั้นล่วตรงนี้แล้วเนี่ยพวกนี้เข้าใจธรรมะไม่ได้อันต่อมาเป็นคนโง่เง่าเงอะ ต่อมามัวสําคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ตนไม่รู้อ่านี่ก็อีกไัยะหนึ่งเห็นไหมพวกนี้ฟังทรรมไม่รู้เรื่องพอเข้าใจมะมที่ถามแต่พวกที่ที่ฟังทรรมก็มีอีกแบบนะเป็นพวกหม้อคว่ำไอ้พวกนี้ใส่น้ำเข้าไปหายหมดเลยธรรมะไม่เข้าไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้อีกพวกหนึ่งหม้อหงายอ่า สาดน้ำเข้าไปนี่เข้าหมดนะอ่าพวกนี้ฟังแล้วโอโหเข้ามีจิตตั้งมั่นสมาธิดีอีกพวกหนึง่งเหมือนมเมล็ดถั่วง,งาที่วางบนตักพอลุกขึ้นจากอาสนะฟังธรรมก็ล่วงกล่าวตอนนั่งฟังเนี่ยจาได้ดีหมดเลยนะแต่พอเลิกปุบ๊บหมดเลยนะไอ้ที่ฟังธรรมมาไม่รู้เรื่องอืมนี่ผู้จะเปรียบเหมือนถั่วง,งาเนอืม พอลุกขึ้นก็ล่วงกล่าว